สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป่ากระเทียมเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาเก็บเป็นหน้าๆ ที่เขาเก็บแล้วมันก็จะเตียนอย่างนี้เลยค่ะ เตียนมากเลยค่ะ ไอ้ที่ยังไม่เก็บมันก็จะหนาๆอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ หนาๆอย่างนี้ เขาเก็บเป็นหน้าๆค่ะเพื่อนๆ เขาเก็บดีเขาอธิบายดี เขาไม่เหยียบไม่ย่ำมันค่ะ นี่ขนาดฝนไม่ตกก็ยังขึ้นหนาขนาดนี้ ฝนไม่ตกหลายอาทิตย์แล้วค่ะ ขึ้นหนามาก ขึ้นหนามากเลย อู้ดูข้างในสิคะเพื่อนๆ ข้างในนู้นเข้าไปข้างในข้างในนู้นนะคะ หนาตึ๊บเลยค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ แต่เขานิสัยดีมากเลยค่ะ เขาเป็นคน คนต่างด้าว <laughs> ไม่อยากจะเอ่ยชื่อประเทศเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนที่ยังไม่เก็บนะคะเพื่อนๆ เขาจะจะหนาตึบอยู่เลยค่ะ หนาตึบอยู่เลย เดี๋ยวยายเพ็ญจะขอเก็บสักหน่อยค่ะ จะขึ้นไปข้างบน เก็บข้างบนค่ะ ขอเหยียบสักหน่อย เพราะว่า มันต้องผ่าน ต้องเดินครับ เดินผ่านเข้าไป อืม อุ้ย โอ้ย ต้องเดินผ่านเข้าไปสักหน่อย แต่ยายเพ็ญก็พยายามไม่เหยียบเขาค่ะ เพราะว่าต้อง เหยียบ เอ่อโขดหิน แต่บางครั้งก็ ก็อดเหยียบไม่ได้ เพราะว่ามันถี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ลูกมันนะคะ เนี่ย ถ้าฝนตกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ขึ้นงามเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปขึ้นไปด้วยกันค่ะ โห ข้างบนนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เขียวเต็มเลย หนาตึ๊บเลยค่ะ ป่ากระเทียม แล้วว่าเก็บเวลาเก็บกระเทียมนะคะ เก็บสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็หยุดไม่ได้ คือไม่อยากหยุด มันมันมันมือค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆ โตกว่าเมื่อคราวที่แล้วค่ะ ตอนที่ยายเพ็ญมากับเพื่อนเมื่อคราวที่แล้ว ยังโตไม่ขนาดนี้นะคะ โห เดี๋ยวจะให้ดู ตรงที่มันหนาๆค่ะเพื่อนๆ หนามากเลยค่ะ งามมากเลย นู่นนะคะ ไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวยายเพ็ญจะจะไปเก็บข้างในลึกๆนะคะ หูงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นมันใหญ่มันงามมาก อื ที่เขามาน่ะเขามาจากออสโลค่ะ ออกมาจากเมืองหลวง หูยป่ากระเทียม โอ้ย เยอะมากเลยค่ะป่ากระเทียม มันสะออนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะขอเก็บหน่อยนะคะ ขอเก็บสักหน่อย โอ้โห โตกว่าเมื่อคราวที่แล้วมากเลยค่ะ แต่ยายเพ็ญมาถ่ายแล้วก็กะว่าจะเก็บสักนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญกินผักคนเดียวน่าจะเป็นผักอยู่แล้วค่ะ <laughs> หน้าไม่เขียวมันผักหรอกค่ะ แต่มันอาจจะงอก งอกผักงอกที่หน้าก็ได้ค่ะเพื่อนๆ โหเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญอยู่ป่ากระเทียมค่ะ ที่เห็นเห็นด้านหลังของยายเพ็ญก็คือป่ากระเทียม วันนี้อากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมาก ยายเพ็ญกะว่าจะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆชมเท่านั้นค่ะ แล้วก็กะว่าจะเก็บสักไม่กี่กรัมค่ะ เพราะว่าผักอื่นยายเพ็ญก็ยังมีอยู่ พยายามกินให้ทันค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาหน้าผักออกนะคะ กินไม่ทันเลยค่ะ แล้วเวลารีบ เวลามันออกนะคะ ต้องรีบเก็บ แต่กระเทียมป่านี้มันอาจจะอยู่นานหน่อยค่ะ เพราะว่ามันมีต้นใหญ่ต้นเล็กมันจะออกมาเรื่อยๆ มันอาจจะอยู่ได้อีกประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมันก็แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกะว่าจะมาเก็บงวดนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจะได้เก็บอีก เดี๋ยวเก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ รอยเขาเหยียบ <laughs> รอยเขาเหยียบ เออ คนต่างชาติเขาเก็บเมื่อกี้เขาเก็บดี เขาอธิบายดีมากเลยค่ะ เขาเป็นคนเวียดนาม ตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างนู้น ก็เลย ก็เลย ก็เลยเอ่ยชื่อประเทศเขาได้ค่ะ เมื่อกี้นี่อยู่ใกล้เขา ไม่กล้าเอ่ยชื่อประเทศ กลัวเขาจะ หาว่าเรานินทาเนาะ <laughs> โห งามมากเลยค่ะ งามมาก งามมาก ยายเพ็ญขอให้เขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ความจริงยายเพ็ญก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ หรอกค่ะ รู้ไม่กี่ ไม่กี่คำ หุยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอ้ย อยู่ไกลกล้องสักหน่อย อยู่ไกลกล้องหน่อย เก็บนี่อาจจะไปให้ ไปให้ทางวัดหรือว่าไปให้ใครก็ได้ ใครอยากกินไหนๆก็มาแล้วก็กะว่าจะเอาไปเผื่อเขาเลย ดีกว่า เวลาเก็บกระเทียมก็ตัดต้นใหญ่ๆมันค่ะ ต้นเล็กๆก็เอาไว้ให้มันโต เดี๋ยวเราก็มาเก็บได้ มันจะเกิดหลายรุ่นค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราจะเก็บอย่างประณีตนะคะ มันก็จะอยู่กับเราได้นาน อยู่ถึงชั่วลูกหลานให้ได้ ให้ลูกหลานได้เก็บ กินอีกค่ะ เพราะบางคนเขาพูดว่า เก็บไปเหอะมันไม่ไหวหรอกมันมีเยอะมันมีตั้ง มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่เคยหมดสักที อย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญเนี่ย เอ่อ เวลาเก็บก็กลัวมันจะวาย กลัวมันจะหมด เพราะว่ามัน มันจะหากินยาก ถ้าเราไม่ ไม่ดูแลมัน มันก็จะไม่อยู่ให้เรากิน <laughs> เหมือนที่เมืองไทยอะค่ะ คุยกับพี่สาว วันนี้นั่งกินผักกูดก่อนที่จะออกมา พี่สาวเขาก็เห็น บอกอ๋อผักกูดเหรอเห็นในจาน ใช่ บอกว่าไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยเมืองไทยไม่เคยเห็น แต่ผักกูดที่เมืองไทยเดี๋ยวนี้เขาปลูกค่ะ เขา เขาเอ่อหาของป่าเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่สาวก็บอกว่า มันหาไม่ได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องปลูกแล้ว เพราะว่ามันวาย คนเขา ไม่ดูแล ไม่เอาใจใส่ดูแล อืม มาค่ะ เพื่อนๆ เก็บผักป่าค่ะ <laughs> ได้ ได้กำหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ ได้กำหนึ่งเลยค่ะ แป๊บเดียว เพราะว่า ใบมันใหญ่ เมื่อคราวที่แล้วยายเพ็ญมา กับเพื่อน ใบมันยังเล็กอยู่เลยค่ะ ใช้เวลานิดนึง ใบใหญ่เงี้ยแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ เต็มกำมือ เพนก็จะไม่ตัดถึงโคลนมันเท่าไหร่ เอาไปใบมัน ดอกก็ เริ่มออกแล้วนะคะเพื่อนๆ ความจริงกระเทียมป่าพอมีต้นดอกก็ออกก็ออกมาเลยค่ะ มันจะออกมาพร้อมกับต้นเลยค่ะ อยากให้ดอกมันออกเยอะๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะขยายพันธุ์สักหน่อย โห อู้เยอะค่ะ เยอะค่ะ เยอะ อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ไม่ตัดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอากล้องมา ส่องใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ ส่องให้ ให้เห็นใกล้ๆค่ะ โห ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ได้ตะกร้าหนึ่งเลยค่ะ ผักป่ากระเทียมป่าค่ะ